แนวร่วมมุมกลับ ของมันแรงอย่าทำเป็นเล่นไปเป็นไปอย่างที่มีการคาดการณ์กันว่าเมื่อทักษิณชินวัตรได้พักโทษมีอิสรภาพสามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติเหมือนคนทั่วๆไป เขาจะเป็นศูนย์กลางอำนาจการเมืองอย่างเต็มตัว ทว่าด้วยอำนาจบารมีนั้นสามารถส่งผลทั้งแง่บวกและแง่ลบได้เช่นเดียวกันแง่บวกก็ทำให้เกิดขวัญกำลังใจแก่ผู้สนับสนุนเขา เพื่อไทยนั้นได้เต็มๆเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เต็มๆเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าต้องมีระยะห่างที่เหมาะสมเพราะมันมีสองด้านในเวลาเดียวกัน ด้านหนึ่งที่ทำให้เกิดความมั่นใจและการตัดสินใจต่างๆดีขึ้นรวมถึงสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณที่ปั้นให้เขามายืนในจุดนี้ได้ แต่อีกด้านหนึ่งทำให้เกิดผลลบขึ้นมาได้ เพราะมันเหมือนเงาทาบอบดบังรัศมีความเป็นเบอร์หนึ่งของเขาไปทันที นี่ว่ากันตามสภาพความเป็นไปที่เกิดขึ้น หลังจากเศรษฐาได้มุดรั้วบ้านจันทร์ส่องหล้าเข้าไปพบทักษิณแล้วปรากฏเกิดผลสะท้อนออกมาหลายแง่มุม ด้านหนึ่งบอกว่าเป็นถึงนายกรัฐมนตรีแต่ไปพบกับนักโทษที่ยังไม่พ้นคดีทำให้น่าอายและเสียเกียรติภูมิ อีกมุมหนึ่งมองว่าแบบนี้เท่ากับเมืองไทยมีนายกรัฐมนตรีสอง คน อีกมุมจากโพลชี้ว่าแบบนี้ทำให้เพื่อไทยเสียคะแนนนิยม แต่ที่แน่ๆทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาอย่างมิอาจปฏิเสธได้คือนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการต้องเสียเครดิต และความยอมรับไปโดยปริยายเนื่องจากมีอีกบุคคลที่เหนือกว่า เพราะถ้าถนนทุกสายมุ่งสู่จันทร์เศรษฐาก็แทบจะไม่มีความหมายเพราะผู้กำหนดทุกอย่างคือคนนั้น ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่มาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งเมื่อนักข่าวถามนายกรัฐมนตรีว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่หลังจากออกมาจากบ้านหลังนั้นทำให้เศรษฐาไม่ค่อยจะพอใจคำถามนี้สักเท่าใดบอกว่าเป็นอำนาจของผมและยังไม่มีความคิดที่จะปรับแต่อย่างใดถามอยู่ได้ทุกวัน ปกติเจอคำถามนี้ก็จะตอบเพียงแค่ปฏิเสธ ยังไม่มีความคิดนี้ในแบบสบายๆแต่ครั้งนี้ค่อนข้างจะใส่อารมณ์เจืออยู่บ้างเพื่อจะบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเขาทักษิณไม่เกี่ยว ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้แกนนำเพื่อไทยหลายคนคงอ่านเกมออกจึงให้ข่าวไปในทิศทางเดียวกันว่ายังไม่เดินทางไปพบตอนนี้ให้ท่านพักฟื้นพักผ่อนก่อนแล้วค่อยไปเพราะท่านเป็นนายเก่า พูดง่ายๆว่าต้องการให้คนในเพื่อไทยหยุดคิดในเรื่องนี้และยังไม่ต้องแห่กันไปเยี่ยมเพราะมิเช่นนั้นแล้ว การเมืองจะโฟกัสไปที่ทักษิณบทบังความสำคัญเศรษฐาไปทันทีไม่ต่างกับมีนายกรัฐมนตรีสอง คน เพราะแค่นี้เศรษฐาก็เสียรังวัดไปเยอะแล้วแม้จะเก็บอาการแต่ก็พอจะสังเกตเห็นได้เพราะคนเราย่อมมีความรู้สึกกันได้ ถือเป็นเรื่องปกติ แต่ในทางการเมืองมีความต่างกันอยู่ เมื่อผู้นำรัฐบาลถูกลดความสำคัญย่อมไม่เป็นผลดีต่อความเชื่อมั่นและการยอมรับ